เอ่อโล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  น่าจะได้ยินนะ เออวันนี้เราก็จะมา The House นะ The House หนึ่งนะ ที่ผมเคยบอกไป มา The House หนึ่งก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก มันก็ฮาฮาดีนะ โอ้ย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  แอดแอด yeah เข้าใจดี กูเล่นแล้ว yeah โอเค โอเค ไอเข้าใจ มึงทำเหี้ยอะไร กูไม่กลัวมึงหรอก อันนี้ก็ คลิกไป คลิกไป หาบาสแล้ว เจอบาส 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 เย้ มีคนวิ่งผ่านแล้วนะฮะ อ่า กูยังนึกชื่ออะไรรายการไม่ออกนะ เกมเช็ครีวิวนี่จะเปลี่ยนก็ยังนึกไม่ออกสักทีนะ ตืดตืดตืดเออ หัวขาดแล้วมึงเป็นที่อะไรครับ ไอคนหัวขาดนี่คือ อ้าวโหลูกบอลแตก ขึ้นลงมาที่อะไร ไม่น่ากลัว กูชอบตรงยิงหัวพ่อมาเนี่ยครับ มันดีครับ ยิงหัวพ่อมันอะ Happy birthday mom We now ไทยยูอะไรเว้ย ขี้เกียจอ่าน อ่านเอาเอง โอ้ย อะไรวะ ภาคสองก็มียาพิษ ภาคแรกก็มียาพิษ โอ้ ไอ้เหี้ย ตืดตืดตืด ตืดเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูขออ่านก่อน เหี้ยอะไร โอ้ ไม่รู้เรื่อง เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง อ่า โอ้มึงคิดว่ากูไม่เห็นดิ กระดาษเปล่า เหี้ย อ่ะ หัวขึ้นมา แล้วไง โอ้ยอย่างนี้ เป็นกูกูไม่อยู่แล้วฮะ คิดว่ากูตกใจดิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแคทแคทเกมอยู่ ตาตานา เย่ มีอะไรให้อ่านไหมอ่ะอ๋อ ปฏิทินวันที่ห้า อะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่งเอียงอ่านยาก อ่าตุ๊กตา ปฏิทิน ตุ๊กตา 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 อ่า มีเงาแล้วฮะ มีเงาแล้ว ปฏิทิน โอ้เย่ โห โอเคอ่ะ มีลายเซ็นด้วย จำเลยอยู่ เอ้าคลิกไม่ได้คลิกไม่ได้อะไรวะ อ๋ออ๋อลวง อ๋อเหี้ยอะไร แล้วไงต่อ กูเน็กรูมอ่ะห้องสุดท้าย อ่ะห้องนี้ยิงหัวพ่อมันนะครับ กูโคตรมันเลยห้องนี้ไอ้สัตว์เย่ พ่อมึงอ่ะ ปืนยังไม่มี เย้เปิดเพลง อ่ะทำไม ตามขยับได้แล้วไง เย้ปืนปืนไหนวะ อ่าฮะแล้วไง แล้วไงต่อ ปืนยังไม่มานะอ้าปืนมาแล้ว ไอสัตว์มึงจะให้กูยิงเปล่า เอา อ่ะปืนอ่าพ่อมันมาแล้วนะ เราก็หยิบปืนมาเรียบร้อยอะไร อะไรมึง เอายิงแม่งเลยสัตว์ ไอสัตว์กูจะยิงหัวมึงเออมึงหัวแตก หัวแตก อ่าตอนนี้ก็ผีมาทวงค่าไฟนะ เปิดปิดไฟเปิดปิดไอ้เหี้ยแม่งก็เริ่มมาแล้วบอกว่ามึงบ้านมึงไม่มีไฟใช้หรือไงมาใช้ไฟบ้านกูนะ ไอ้เหี้ยมึงเลิกใช้ไฟบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะมันบอกนะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งก็โผล่มาว่าเอาค่าไฟกูมาด้วยสัส อ่านะโอ้คลิกไปคลิกโอ้ my god fuck yeah best oh yeah oh no oh อึดอึดอึดเมื่อไรจะมาทวงค่าไฟกูอ้ออยู่นี่ I sorry อ้าวเหี้ยแล้วกูจะอ่านยังไงอะเรื่องมึงหยดมาเนี่ย I sorry to God for what I have done I love my friends so I will วะโอ้มันก็ช่างมันนะแม่งเปื้อนเลือดละ All my friends is the only I can do to style with time boy อ่านก็อ่านแล้วโอ้เฮียมึงบอกอ๋อมึงมาทวงค่าไฟกูเหรอไอสัตว์กูขอโทษใช้ไฟมากไป เออกูขอโทษกูเข้าใจแล้วโอ้โหหน้ามึงโคตรน่ากลัวเลยเฮีย ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยไอสัตว์ กูไม่กดไลค์ให้มึงหรอก ดิสอ่าขอจบการแคสเกม The House หนึ่งเพียงเท่านี้นะครับผม เออต่อไปแคสเกมอะไรเดี๋ยววะ อยากเล่นเกมจูออนอะแม่งไอ้เหี้ย ขี้เกียจหาดาวน์โหลดอะ บางไฟล์กดคลิกดาวน์โหลดไปไอ้เหี้ย ควยสัตว์เสียดาวน์โหลดไม่ได้นะ โอเคนะครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ